หนุ่มเชื่อเพื่อนบ้านแนะนำกินกล้วยทุกวันจะทำให้ขับถ่ายง่ายรักษามะเร็งลำไส้ได้ผ่านมา7 เดือนแพทย์เผยผลตรวจช็อกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของคุณจวงค่ะซึ่งเขาอาศัยอยู่ในกวางตุ้งประเทศจีนเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะเริ่มต้นเพื่อนบ้านต่างแนะนำให้เขากินกล้วยมากขึ้นเพื่อทำความสะอาดลำไส้เขาจึงกินกล้วย 3-4 ลูกทุกวันและไม่เคยขาดอาหารแม้แต่มื้อเดียวแต่หลังจากผ่านมา7 เดือนเมื่อเขาได้รับการตรวจซ้ำอีกครั้งกลับพบว่าลำไส้ของเขายิ่งแย่ลงไปอีกเขากล่าวกับแพทย์ด้วยท่าทีสับสนว่าหมอหลัวคนเขาบอกว่ากล้วยมีฤทธิ์เป็นยาระบายแต่ทำไมมันถึงกลายเป็นพิษสำหรับผมขณะที่แพทย์ดูรายงานแล้วก็ถอนหายใจแพทย์บอกว่าคุณจวงคุณกินกล้วยแบบนี้ไม่ได้นะพร้อมย้ำอย่างชัดเจนว่าความเชื่อที่ว่ากล้วยช่วยกระตุ้นการขับถ่ายซึ่งหมายถึงการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิงแค่ข่าวลือไร้เหตุผลเท่านั้นคุณจวงเล่าว่าเขากินกล้วย 3-4 ลูกทุกวันแม้จะช่วยให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นมากแต่ร่างกายของเขาเริ่มแสดงอาการแปลกๆออกมาเขาเริ่มอ่อนแอลงมือและเท้าเย็นตลอดเวลาลิ้นเป็นสีขาวราวกับว่าถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาๆซึ่งแพทย์ระบุว่านี่คืออาการชัดเจนของภาวะม้ามและกระเพาะอาหารบกพร่องทั้งนี้ตามตำรายาแผนโบราณของจีนกล้วยมีสรรพคุณเย็นและมีผลดีต่อลำไส้ใหญ่เป็นส่วนใหญ่สามารถขับถ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพภายในระยะเวลาสั้นๆแต่อย่างไรก็ตามการกินกล้วยมากเกินไปเป็นเวลานานก็เหมือนกับการเทน้ำเย็นลงไปในห้องเก็บน้ำแข็งที่เย็นอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องการกระทำเช่นนี้จะทำให้อาการในร่างกายแย่ลงเมื่อลำไส้ถูกแช่แข็งเนื่องจากความเย็นจัดสารพิษที่ควรถูกขับออกมาจะถูกเก็บไว้ในร่างกายสิ่งนี้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งดังนั้นข่าวลือที่ว่าการกินกล้วยสามารถรักษามะเร็งลำไส้ได้อย่าเชื่อโดยไม่ลืมหูลืมตาขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ